เฮ้ยมันยังไงอ่ะ ซอยคอยเนี้ย ซอยคอยเนี้ย
Double kill.
ไม่มีใครชุบข้าเลย
ขอบคุณนะ
อย่าร้องพี่อย่าร้อง
I'm not the old me no more.
ผมเป็นบ้าเบื้อ
ไอ้นี่ไม่หลอนแต่แม่งเป็นบ้า
ลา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 
โอเคแม่งหลอน
โอเค
หลอนหลอนแบบหลอนแบบประสาทหลอนอะ
เดียวแล้วได้แล้วครั้งแรกเย่เย่เย่
ไป นี่คือตาสุดท้ายก่อนขึ้นแดงนะทุกคน ดูเอาไว้
นี่เหรอครับคุณแพ้
ใช่ครับ นี่นะทุกคน ตาสุดท้ายก่อนแล้วขึ้นแรงแดง แล้วคือก่อนที่จะชนะ ก่อนที่จะขึ้นนั่งตายตลอดอ่ะโอ้
First blood.
เพราะ งั้นหัวโชว์คุณหลัง คุณมี เอฟ ซี ตั้งหนึ่งพันกว่าคน คุณหลัง คุณอย่าทำให้เขาผิดหวัง คุณหลังยิง
Triple kill.
เย่ล้างเขาได้แล้ว เย่ล้างกับเขาได้แล้ว
คุณหลัง
เย่แจ็คแปคโค
ขอบคุณนะ
อันนั้นเป็นคนละเรื่อง
<laughs> จริง นะทุกคนตาสุดท้ายก่อนขึ้นแดงนะ ใครจะแบกเรา รอดู
ขอบคุณนะ
จะเป็นคนหลังที่แบกเรา
มีปืนนี่ไม่ใช่
ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
สวยเพื่อนได้ปืนฟรีทุกคน มา จำไว้นะครับว่าเขาเป็นบ้าหรือไม่เป็นบ้า
ซีบีดีตอเลตซีบีดีซีบีดีตอเลต โคตรเกรียนอะ
บังทำไมอะ พี่กอ เกือบตายอ่ะ
First blood.
เฮ้ย ไอ้นี่ปืน
อ๋อลงมาได้แล้วทำไมตายค่ะ
ปืนมันอยู่ไหนอะ
Double kill.
แล้วเพื่อนไปทำอะไรอะ
อืม
โดนใช่ไหม โดนใช่ไหม ใช้ปืนใกล้ยิงไก่ทำไมอะ
มันไม่ฉลาด
ฮะ ถามครับคุณพี่
มันไม่ฉลาด
คุณพี่ยิง อวกาศเหรอครับ คุณพี่ฆ่าได้แล้วคิวแรกแล้ว คุณพี่ก็จะตายดิ
เฮ้ย
ข้างไอ้วอ
เฮ้ย มีความหวัง
เฮ้ย
มีความหวังเก็บสี่
มีความหวังตายห้าล้านเปอร์เซ็นต์
ถ้าเก็บสี่หน้านี่ร้องโปะ เฮ้ย สุดยอดทุกคน สุดยอด
Look at me go. I'm not the old me no more.
มีคนเป็นบ้า
เป็นนกอินทรี
เป็นไรก็
เป็นนกอินทรีสวีดี้ดิบดอมดอมเย็ดเย็ด
เป็นไรก็เชิญครับท่าน คนเก็บสี่อ่ะยังตึงอ่ะทุกคน เอ้ยมีปากทรงแคนเหมือนพี่หลังละ
อุ้ยมันอยู่ มันอยู่ตรงที่ฐานตัวเองสี่ตัวสามตัวสองตัว อุ้ยเลือดเหลือห้า
พบศัตรูแล้ว
ช่วยเบอร์สามแป๊บ
First blood.
ขอโทษ
ช่วยด้วย
พิวพิว
ด้วย
เฮ้ย
ตามมา
เฮ้ย เพียวเกียร์มือ
Double kill.
อืม
เรายิงไปโดนหัวไปตั้งหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแต่มันไม่ตาย
โอเคมันโปรจริงๆอะ
Look at me go. I'm not the old me no more.
พี่หลังเปิดร่าง ยู เอ็ม พี
เปิดร่างยุติธรรม
โอ้ หนักกว่าเดิมอีก
ไม่เปิดร่างไม่ยุติธรรม เพราะมันยิงเพราะมัน ไม่ตาย
อืม ตา
มันคือโปร
โป
มันร้องผมร้องโปรอ่ะ
มานะ อ๋อพี่หลังหลังหลังไม้หลังไม้
เอาดิ ต้องเกลียดตัวจริงอ่ะ
พบศัตรูแล้ว
ตัวจริงแบบของปลอมอ่ะ
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยหนักหนักหนัก เป็นไข้หวัด
เป็นไข้หวัดเหรอครับคุณพี่
ไม่หลับไม่ได้นอนตัวไข้ไอตัวไข้ไอเจ็บคอ
First blood.
แตกหนึ่ง ยู เอ็ม พี แตกหนึ่งสวยไม่สวยอ่ะ
เอ้ยไม่มีใครมาช่วยเลยเหรอ
Double kill.
แตก
เออเพียวเพียวมันมันมีซองเนี่ยมันมีซองควง
Triple kill.
เออ เยี่ยมเยี่ยมสกีบีเดียม
ขึ้นแรงแดงแล้วทุกคน เราขึ้นแรงแดงแล้ว ในที่สุดทุกคน แรงแดงแล้ว
เพียวขึ้นแดงโคตรไวอะ
บ๊ายบาย
ไวกว่าเดิมด้วยซ้ำ
บ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า